สวัสดีค่ะมื้อนี้ผู้สาวเฒ่าพามาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเนาะ วัดป่า เป็นวัดป่าค่ะสายปฏิบัติหลวงลุงเพิ่นกำลังสร้างศาลาเนาะ มื้อนี้ผู้สาวเฒ่าเขาเป็นสะพานบุญเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญกันได้ค่ะ เพิ่นบริ ตอนนี้เพิ่นต้องการทรายหินเนาะค่ะเนาะกำลังสร้างเสาศาลาค่ะ พ่อออกแม่ออกหลวงพ่อเพิ่นก็ ซอยกันเฮ็ดค่ะ ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาทำบุญได้ค่ะ วัดทุ่งป่าพัฒนา วัดป่าพัฒนา บ้านเพิ่นก็เอิ้นว่าวัดป่าวัดทุ่งนั่นล่ะ เป็นวัดป่าสายปฏิบัติเนาะ เพิ่นกำลังสร้างศาลาค่ะ ตอนนี้เพิ่งได้พื้นฐานเนาะค่ะเนาะ ผู้สาวเฒ่าขอเป็นสะพานบุญนะคะเด้อ ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมสร้างกันได้ค่ะ อันนี้ก็มาค่ำหน่อยหนึ่งแดดร้อนก็เลยมาค่ำ ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาทรายขึ้น กำลังสิขึ้นพื้นฐานของ ศาลา หลวงลุงเพิ่นก็เป็นสายปฏิบัติเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมบริจาคกันได้ค่ะ มีหินมีทรายมีบริจาคเพิ่นสิมี แม่ออกมาเฮ็ดกับข้าวให้กินอยู่ยามมาเว้นก็ดีฮ้อนคักพี่น้อง วันนี้ผู้สาวเฒ่าก็มาค่ำค่ะ เพราะว่าแดดฮ้อนเนาะค่อยมากัน ผู้ใดมีกำลังศรัทธามีแรงบุญก็มาสมทบได้เนาะ เป็นหินเป็นทรายเป็นปูนเพิ่นกำลังสร้าง ศาลาเพิ่นกำลังขาดทุนทรัพย์เพิ่นกำลังหา สมทบทุนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ไทยกูสิความผู้ผู้ชาย
ผู้ใดมี โอ้ <laughs> ตอนนี้พี่น้องเพิ่นก็มาซอยกันค่ะเพราะว่าแดดอ่อนแล้วก็ ซอยกันมาเคลียร์หินเคลียร์ทรายซอยกัน มาร่วมสร้างสวง ร่วมสร้างศาลาซอยกันเนาะ
ถ้าจับจอบผู้ชาย
อันนี้ก็บ่ทันได้ฮอดเนาะทรายก็ได้บ่ทันได้ เครื่องผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาร่วมสร้างได้ค่ะ
ได้เจ็ดพ่วงแล้วเจ็ดรถพ่วงแล้วอยู่จักสามเจ็ดอยู่จักสามพ่วง
ไปกันนะ
เป็นสิบพ่วง
ผู้สาวเฒ่าขอเป็นสะพานบุญนะคะเด้อ
เดี๋ยว สิบเดี๋ยวว่าเต็มเลย
ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาซอยกันสร้างค่ะ
แต่ว่ามันแน่นนี้มันเป็นสะกดลงมันแน่น
ฮ้อนบ่จ้า
โอ้ฮอด
<laughs> ฮ้อนอยู่กะบ่เป็นหยังดอกเนาะอิ่มบุญเนาะ
ตาลาย
<laughs> สิมาตะเวนอยู่มันฮ้อน <laughs>
ตัวไอ้นะพวกพวกฮอนตาลายแล้ว
อืม
สี่โมงแรงหันจังไข่แน่ได้แต่โอ้โหตั้งแต่เที่ยงมา เที่ยงมาฮอดสามสี่โมงแรง ไม่ไหวเลย ช่วงนี้ไข่แน่แดดอ่อนๆหนึ่งได้ช่วงนี้แล้ว บ่จำกัดเวลาเลิกไม่ใช่ซ่าเจ้าสิเลิกไว้หอตะมาหนึ่ง มาถามหาเลิกย้ำแท้
กัดเวลาได้นี่เฮ็ดงาน
ได้สิบห้าบักจอบ
อัน
เพิ่นบ่ได้เลิกง่ายๆเด้จนนี่น่ะทุ่มสองทุ่มบ่ได้เพิ่นบ่ได้
วันละอันวันละมืดตึบ ทำงานอยู่นี่
คุยได้สิบห้าบักจอบ
ตะแท้เสาก็คือกัน
เออ เพิ่นบ่มีกำหนดมื้อเวลาแล้วแต่สิเลิกมันก็พูดแล้ว
เฮ็ดอันใดก็สั่งวันละมืดตึบนะ
มันก็จะไป
ว่าทุ่มสองทุ่มไปแล้ว
ว่าว่ากัน
ยามมื้อแลงแดดอ่อนแล้วก็พอเฮ็ดได้เนาะกลางเว้นมันก็ฮ้อน
แดดมันอ่อนมัน
กลางเว้นเฮ็ดบ่ค่อยได้
ไกลเลยน้ำตรงนี้ห่อนแล้วนะ
เอาแล้ว
หลวงตาหลวงลุงมาบอกอันพิกัดให้แน่ บ้านนี้บ้านหยังแล้วก็ หมู่หยังตำบลหยัง
บ้าน บ้านทุ่งพัฒนาหมู่สิบสอง
บ้านทุ่งพัฒนาหมู่สอง
หมู่สิบสองตำบลมหาชัย
หมู่สิบสอง ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองบ่
อำเภอไทรงาม
อำเภอไทรงามเนาะ
แพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชร ขอเบอร์โทรแน่
หัวไม่อย่างนั้นบ่
ขอเบอร์โทรแน่ถ้ามีผู้ใด
ก็จำจักแกเด้อขอโทษ
มีจิตศรัทธามีพลังบุญกับเพิ่นอาจสิโทรมาแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีสั่งมาสมทบกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยับออกแม่ขานั่นผู้อยู่มันเที่ยงมันกับปากกำเกินก็มีคนไปขนของอยู่ไกล
เบอร์โทรยังบ่จำจักแกเด้อ
ไม่ใช่อย่างนี้ต่ำ
เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
ห้าหนึ่งเก้าแปด
ห้าหนึ่งเก้าแปด
อ่าอ่าส่ง
ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็โทรมาเบอร์นี้เนาะมาคุยกับเพิ่นได้ค่ะ
ส่งตามนี้เด้อส่งตามนี้เด้อ บ่ได้ว่าเด้อร้อยสองร้อยหมื่นสองแสนให้ดี
มี มีกรรมการวัดเพิ่นก็ดูแลอยู่จ้า
ก็หา มันได้บ่พอง่ายอยู่บ่ทันได้ เออด้านหลังคาก็บ่ทันได้
ขาดยังขาดยังขาดหลายอยู่เนาะทุนทรัพย์ก็มาซอยกันสร้างได้ค่ะตอนนี้ขอเป็นหินเป็นทรายเป็นปูน
ดินปูนก็บ่ทันได้อยู่ ปูนเป็นปูนก็ได้เป็นไส้ก็ได้เป็นปูนก็ได้
เฮ็ดทั้งล่างก่อนพาถ้าได้ข้างล่างเสร็จแล้วเพิ่นก็จังค่อยว่าทั้งเทิงกันกระเบื้องก็ได้
บอกไปไอ้ผันนะ เจ้าแก่ปลาละกอเอ้ยว่าซั่นเด้อ
โค้งหลังคาอยู่ ยังขาบุญย้ายหลาน
ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็มาสมทบสร้างได้ค่ะอันนี้ผู้สาวเฒ่าขอเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเนาะมาสมทบก็แล้วแต่กำลังศรัทธาบ่ได้ว่ากัน
บอกเจ้าพ่อใหญ่อันเสียง บริษัท ยา
เพิ่นเพิ่นเปิดเห็นเพิ่นก็สิ
หมอเสียงหั่นน่ะเอามา พ่อใหญ่เสียงว่าซั่นเด้อ
เพิ่นมีจิตศรัทธาเพิ่นก็สิมาซอยอยู่ดอกผู้ใดก็ได้
เสียง เรารวยหลายร้อยล้าน
สร้างบุญกับผู้ใดก็อยากสร้างสุขคน
ขายยาดีแต่พ่อใหญ่เสียง
ถ้ามีจิตศรัทธามีกำลังทรัพย์ก็มาซอยกัน ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตอนนี้กำลังขึ้นพื้นฐานใหม่ค่ะ
แสนสองแสน
เออ
<laughs>
มาได้แรงอยู่แต่บ่มีรายได้มากบ่มีราคา
เป็นวัดป่าสายปฏิบัติค่ะ
ผู้เพิ่นมีเงินเดี๋ยวให้เดี๋ยวถงก็มาทำบุญน้ำแน่
พ่อละยายพ่อแล้วล่ะ เอาลงหัน
เงินเดี๋ยวกระเป๋าเดี๋ยวเฮียนเดี๋ยวกินก็ได้
บ่ค่อยเชื่อทั้งนั้นเรา
แบ่งมาแน่เศษเศษมันทำบุญน้ำแน่ว่า
อันเอาขึ้นตัวนั้นจังอันเอาขึ้นตัวนั้นจังนี่ จะได้รับขึ้น
คนงานใช่ก็ได้
ตอนนี้ก็ยังอีกหลายรถอยู่ซอยสิเต็มเนาะ
เอาดินก็ไล่ปล่อยดินออกกันเนี่ย ไม่ได้ปล่อยดินออกกัน
ไม่ได้ถือคนถือดอกไง
เกิน ไม่ได้ยกตอนนั้นขึ้นออกมาอัดไอ้ผลเสียงมันเขา
ตอนเราห่องก็เอาคุ้นๆไว้แต่เรานอกถึงคนให้มัน
มันยกมัน ยกแล้วแต่ว่ามันหลายคน
หลายอยู่เพราะว่ามันไม่
โอ้มันสูงเกินไป
คือตามที่จะให้อย่างมันคือกับเราคนต้องหลัง
สูงเกินไปเราต้องอัด
มันเต็มล็อกแต่ว่าคันว่าเอามาใส่ทางนี้ใส่ล็อกนี่
อืม
อันนี้
จะขอเขาไม่อีกเลย
อาศัยว่ามีผลมีอะไรมันยกลง
หลายห้องอยู่เนาะ
ค่ะ
มันบ่มีเคียง
ก็มี
ห้าห้อง
บด คือเขาอันอัดไอ้
สิบ
แต่เหลืออยู่อยู่
สิบห้าห้อง
เสา สาม สามสิบกว่าคนละ
ตีเทิงอัน
เพิ่ม
ผู้ใดที่ไม่ได้ตามบ้านเนาะ
เทิงอันมุกตี
เออเพิ่มเออ ตั้งเขา
แต่ตัวใหญ่มันมีตีไม่ใช่หรอ
ผู้รับเหมาปูเพื่อนตรงนี้
ก็งบประมาณก็หลายบาทอยู่ดอกเนาะสัวสิแล้วก็ได้
ปูเพื่อน
ก็นี่ก็
ต่างในในนี่ศาลานี่ยี่สิบหก
ฮะ ผู้ใด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ใหญ่เจ้าขับวัดมือหนึ่งวัน
ไฟ
อัดอัดท้ายเนี่ย
เพิ่นกำลังสร้างเนาะกำลังปูพื้นฐานใหม่ค่ะ
บ่แม่นหมูไปพัดเด้หมูอัดท้ายน่ะ หมูไป
อันนี้เพิ่นพอออกไม่ออกเพิ่นมาซอยกันค่ะ
เกี่ยวมันดา
อันวัดประตูงามเลยนะเพิ่นเว้ากันนะ
อันนี้คือบริเวณวัดเนาะมันเป็นวัดป่าค่ะ วัดป่าปฏิบัติธรรม ถ้าโควิดเพิ่นบ่นั่นกับวัน เอ่อ เพิ่นสิพาจัดปริวาสเข้าปริวาสเนาะ ยามเดือนสามแต่ปีนี้เพิ่น งดเพราะว่าโควิด เพิ่นบ่ให้จัดกิจกรรมก็เลยบ่ได้เข้ามาปฏิบัตินำเพิ่น เพิ่นก็เลยงดปีหน้าเอาไหม แดดลมล้มตกเย็นแล้ว ผู้สาวเฒ่าขอเป็นสะพานบุญเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่นกำลังสร้างอาบุญนำกันค่ะ
บอกคนไปเห็นที่แรกมันเด็ดอะ เด็ด เด็ดตะหม้อ แต่ตามันจะเที่ยไม่เยอะ
เฮ็ดบ่ได้นั่งเฮ็ด
น้ำเย็นอยู่บ้างไม่ต้องแข็งอยู่บ้างเย็นอยู่บ้าง
ได้มีจิตศรัทธากับมาสร้างหน่อยซอยกันได้เนาะค่ะเนาะ <coughs> สร้างศาลาคุณนำเบากอศาลาเพิ่นก็จะบาได้บุญหลาย ตอนนี้เอาหินเอาทรายมาซอยเพิ่นค่ะ แล้วก็มีกำลังผู้ใด
รถขบวนไว้
มีกำลังมีจิตศรัทธากับมาซอยกันเฮ็ดอันนี้มีแต่แม่ออกเพิ่นมาซอยค่ะ
ได้ดูเขา
เพิ่นก็บ่ได้จ้างดอกพอออกแม่ออกเพิ่นมาซอยกันเนาะ สร้างกำลังศรัทธานำกันค่ะ ผู้สาวเฒ่าขอเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องถ้าผู้ใดเห็นแล้วกับ มีจิตศรัทธากับมาร่วมบริจาคได้ค่ะตอนนี้เพิ่นยังขาดทุนทรัพย์ยัง หลังคาบ่ทันได้ค่ะพื้นกับบ่ทันได้เต็ม ขอกำลังบุญเด้อผู้ใดเห็นก็ได้ขอเป็นสะพานบุญ ขออนุโมทนาบุญนำค่ะ แดดอ่อนน่ะล่ะไคแน่ล่ะบ่ฮ้อนปานใด
แดงแล้ว
แก้ป่วยลง จากนี่เลย ต้องขั้นละเอียดแบบนี้ ดันไม่ดัน ถ้าคนหารถดันก็ได้ หารถดันต้อง ดัน รถไถ ว่ามันหมุน มันก็สิมาดัน มันเป็นขั้น
โอ้นั่นเด้รถดันมาแล้ว รถดันมาแล้วดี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 
เพิ่นเอารถไถมาดันซอยเนาะผู้ใด เพิ่นก็เมื่อยเพิ่นก็เลยให้รถมาซอยทางวัดเพิ่นก็ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก ตอนนี้รถไถเพิ่นมาเกตซอยไม่ออกเพิ่นฮ้อนพี่น้อง โกยซอยกันกับโกยทั้งรถไถค่ะ เพิ่นออกมาซอยกันค่ะ เทิงแม่ออกแน่เทิงรถแน่ซอยกัน ขอให้ บุญนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะขอโมทนาบุญนำค่ะผู้สาวเฒ่าก็ขอสวัสดีไปแค่นี้ก็น้อฮ้อนหลายพี่น้อง ถ้ามี คลิปดีๆทั้งหน้าต่อไปก็สิ มาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อผู้สาวเฒ่าสิมีกำลังใจ ทำงานสิมี คลิปดีๆมาให้อีกต่อไปค่ะผู้สาวเฒ่าพาเที่ยวเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ